สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผม NutWatchara นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ทำเพื่อนะครับสมาชิกนะครับ INDEEM แล้วก็ที่กำลังจะเป็นสมาชิก INDEEM ในทีมของผมนะครับ อ่า เพื่อเป็นความสบายใจนะครับ กระจ่างแจ้งว่านะครับ ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นสมาชิก INDEEM หรือที่กำลังจะเข้ามาเป็นสมาชิก INDEEM นะครับ จะสามารถมีลูกทีมได้อย่างแน่นอนนะครับ อ่า อย่างนี้ครับ หลายคนกังวลว่า เฮ้ย จะมีลูกทีมไหมนะครับ จะสร้างลูกทีมได้หรือเปล่านะครับ เอ้ย ถ้าไม่มีลูกทีมทำไงนะครับ อ่า ผมตอบตรงนี้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ทุกๆคนจะไม่มีลูกทีมด้วยแผนนี้นะฮะ ที่ผมกำลังจะเขียนให้ทุกท่านดูตรงนี้นะครับว่าทุกๆคนนะครับ จะมีสมาชิกใต้องค์กรได้อย่างแน่นอนครับ อ่า อย่างนี้ครับ เริ่มที่ตัวผมนะครับ ตรงนี้ อ่า มีฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะครับ แบบนี้นะ อ่า และตัวผมเนี่ยมีการแนะนำสมาชิกเข้ามานะครับ ฝั่งซ้ายหนึ่งคน ฝั่งขวาหนึ่งคนละแบบนี้นะฮะ อ่า และผมมีการแนะนำเพิ่มเข้ามานะครับ อ่า สองคนเนี้ย เอ้ย กังวลมากเลย ยังทำงานไม่เป็น แนะนำใครไม่เป็น ชวนใครไม่เป็น อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ผมหามาให้ก่อนนะครับ อ่า ตัวผมหามาให้ปั๊บ แบบนี้ฮะ อ่า คนนี้ก็จะมีสมาชิกใต้องค์กรละหนึ่งคน แบบนี้ครับ อ่า คนนี้ เอ้ย ยังหาไม่เป็นเหมือนกัน ชวนใครไม่เป็น อ่า ได้ ผมหามาให้ก่อน อ่า แบบนี้ฮะ คนนี้ก็จะมี มีสมาชิกใต้องค์กรแบบนี้ครับ คือทั้งสองฝั่งเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการทำงานของผมเนี่ยคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ฝั่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆคนจะได้รับผลประโยชน์จากการทำงานของผมเนี่ยฝั่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะฮะ ทีนี้คนต่อไปทำยังไงต่อ อ่า เมื่อผมมีการแนะนำสมาชิกเข้ามาเพิ่มได้อีกนะครับ อ่า คนนี้ก็จะได้รับผลประโยชน์จากการทำงานของผมนะครับ อ่า ทุกๆคนที่อยู่ใต้องค์กรผมเนี่ย เขาจะได้รับผลประโยชน์จากการทำงานของผม ตรงนี้นะครับ คนนี้ อ่า ได้จากผมหนึ่งคน คนนี้ได้จากผมหนึ่งคน คนนี้ได้จากผมหนึ่งคน แบบนี้นะครับ และเมื่อผมมีการแนะนำสมาชิกเพิ่มเข้ามาได้อีกนะครับ นี่ อ่า ก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นว่าทั้งหกคนเนี่ยนะครับ ผมมีการแนะนำเข้ามา และทุกๆคนได้ผลประโยชน์จากการทำงานของผมฝั่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ อืม แล้วเอ้ยถ้าเข้ามาตอนนี้จะทันไหม อ่าก็เสียใจด้วยครับที่คุณไม่ได้มาเป็นคนนี้หรือคนนี้นะฮะเพราะว่าถ้าคุณมาเป็นคนนี้หรือคนนี้นะครับคุณจะได้ลูกทีมเพิ่มไปแล้วถึงสองคนตอนนี้ แต่ถ้าเข้ามาตอนนี้ไม่ต้องกังวลครับ อ่าเข้ามาตอนนี้ไม่ต้องกังวลเพราะคุณจะมีคนที่คอยช่วยคุณก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่คน นะครับอ่า สมมติว่าตัวคุณตอนนี้ อ่า ถูกแนะนำมาโดยผมนะครับ คุณก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแนะนำมาโดยผมนะคุณก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับอ่าตัวคุณเนี่ยเอ้ยเป็นกังวลมากเลยตัวคุณนะครับ เนี่ย ตัวคุณอยู่ตรงนี้นะ โอเคตัวคุณอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยยังแนะนำใครไม่เป็นเลยอ่ะไม่รู้จะชวนใครไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้จะ เออไปแบ่งปันให้ใคร เออทำยังไม่เป็นเลยเนี่ยยังไม่เข้าใจอะไรเลย นะครับ คุณจะมีคนคอยช่วยคุณหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกคนจะทำลักษณะแบบนี้หมดเลยครับทำงานคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมีลูกทีมเพิ่มนะครับอาจจะเป็นคนนี้นะอาจจะเป็นคนนี้ นะครับแนะนำเข้ามาได้อ่าเขาอาจจะแนะนำได้ของเขาก่อนนะครับฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ผมไม่ได้ช่วยนะคือทุกๆคนนะครับผมจะช่วยคนละหนึ่งข้างทุกๆคนนะ อ่าส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยอีกข้างหนึ่งของทุกๆคนเนี่ยทุกคนต้องช่วยตัวเองนะครับอ่าเขาหามาได้หนึ่งข้างของเขาแบบนี้แล้วก็หามาได้อีกคนนึงนะครับอ่าเขาก็จะส่งมาอย่างนี้ครับ มาให้กับสมาชิกใหม่ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าเป็นไงตอนนี้ ตัวคุณก็จะมีสมาชิกเข้ามาแล้วโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยยังอธิบายไม่เป็นยังคุยกับใครไม่เป็นก็จะมีสมาชิกเข้ามาแล้วถ้าตัวผมเนี่ยเออมีคนมาสมัครอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ผมก็จะส่งลงมาอย่างนี้อีกฮะ นี่ฮะ นี่ ตัวคุณนะครับก็จะมีสมาชิกใต้องค์กรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ อ่าตรงนี้เมื่อคุณเรียนรู้งาน จนสามารถแนะนำคนชวนคนได้แล้วนะครับคุณหามาได้หนึ่งคน อ่าคุณก็สร้างทีมอีกข้างหนึ่งของคุณแบบนี้นะครับ ในทุกๆคนนะครับทุกๆคนนะทุกๆคนนะครับจะได้รับผลประโยชน์จาก upline นะครับหรือตัวผมเนี่ยหรือคนที่อยู่ด้านบนของคุณเนี่ยนะครับ คนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับแบบนี้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเข้ามาใหม่ทำงานไม่เป็นยังอธิบายไม่เป็นแล้วจะไม่มีสมาชิกใต้องค์กรนะครับฝั่งนี้เหมือนกันเมื่อผมมีการ แนะนำสมาชิกเข้ามาเพิ่มเนี่ยอ่าก็จะถูกส่งมาอยู่ตรงนี้ครับ อืม แบบนี้นะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะครับ เรียงลงไปเรื่อยๆนะ อ่า ไม่ว่าจากใครก็แล้วแต่นะครับ อ่า สมมุติว่าคนนี้หามาได้นะ ก็จะถูกเรียงลงมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะ นี่ แบบนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลูกทีมอีก อ่า และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อตัวเอง อ่า ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลูกทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อตัวเอง และพวกคุณทุกๆคนนะครับ จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวผม แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือแผนการสร้างองค์กรสร้างเครือข่ายที่จะทำให้ทุกคนนะครับ ได้รับผลประโยชน์จากการทำงานนะครับ ของทุกๆคนเหมือนๆกันนะครับ ไม่มีใครเอาเปรียบใครนะครับ อ่า ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่เพิ่งมาใหม่หรือว่าที่กำลังคิดว่า เอ้ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะครับ อ่า ถ้าเห็นตรงนี้แล้วนะครับ ผมรับประกันได้เลยว่าทุกคนนะครับจะมีสมาชิกใต้องค์กรเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ